ถ้าพูดถึงรอก Penn Pursuit นะครับตี๋น้อยเชื่อว่าพี่ๆหลายๆท่านนะครับน่าจะ คุ้นชินกับชื่อนี้เป็นอย่างดีนะครับแล้ววันนี้นะครับตี๋น้อยก็ จะขึ้นสายตัวนี้เป็น PENN Pursuit เวอร์ชัน4แล้วนะครับที่ออกมาในเบอร์ 3,000 นะครับก็ลูกค้าได้ซื้อสายด้วยก็ จะใส่สายเป็น PE4 ตัวนี้เป็นไดนามิตนะครับ PE4 ความยาวที่150 เมตรบันทึกไว้เป็นข้อมูลด้วยให้กับพี่ๆน้องๆนะครับอันนี้เป็นชุดงานทะเลนะครับสำหรับเจ้ารอก Penn Pursuit เบอร์ 3,000 ก็เป็นพวกงาน cast jig นะครับงานอินซีในช่วงนี้ฤดูทะเลเปิดนะครับแล้วก็เราจะใช้ตัววัดระยะสายนะครับเพื่อช่วยดูว่าสายมันจะเหลือไหมนะครับหรือว่าหมดหลอดพอดีสำหรับสาย PE4 150 เมตรใส่กับเจ้ารอก Penn Pursuit ในเบอร์ 3,000 ได้ตัวเลขเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันนะครับ กับงาน cast jig งานทะเลนะครับ ดูซิว่าสาย PE4 150 เมตร จะเข้าไปในรอก Penn Pursuit เบอร์ 3,000 ได้เท่าไหร่นะครับ เรากอไปเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าเรามีตัววัดระยะสาย ในการ วัดให้แล้วนะครับแต่จริงๆสายเนี่ยมันเป็น multicolor นะครับจะสลับสายทุกๆ10 เมตร ก็คอยสังเกตไปด้วยก็ได้นะครับ รอกขนาดเบอร์ 3,000 หรือว่า 4,000 นะครับของ Penn Pursuit เนี่ยนะครับก็จะเป็นขนาดกำลังเหมาะนะครับ ที่จะเอาไว้ใช้งานได้ทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็ม cast jig อินซีนะครับ ตัวนี้แต่ว่าตัวรอก Penn เนี่ยนะครับ กระซิบนิดนึงนะครับอาจจะมีน้ำหนักนะครับที่มากกว่าในรอกรุ่นอื่นทั่วไปนะครับ ก็มาแป๊บเดียวก็จะเต็มรอกแล้วนะครับตอนนี้ได้ที่83 เมตรนะครับ ตี๋น้อยเชื่อว่าน่าจะได้สัก90หรือว่า100 เมตรนะครับ น่าจะ100 เมตรพอดีสวยนะครับ97 99 100นะครับ โอเคเดี๋ยวให้พี่ๆได้ดูตัวเลขนะครับว่า ได้100 เมตรพอดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูกล้องใกล้ๆนะครับกล้องตัวนี้ดีกว่านะครับ นี่นะครับได้ที่101 เมตรนะครับนี่101 เมตรแล้วก็ ความสวยงาม สวยมากนี่นะครับจะไม่ล้นขอบสปูลจนเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะอ้วกเวลาที่เราอาจจะ แคสตีข้างเกาะหรือว่างานใช้ฝั่งนะครับ นี่นะครับสวยเลย Penn Pursuit เบอร์ 3,000 ในรุ่นที่4เนี่ย knob จะเป็น ลักษณะประมาณแบบนี้นะครับ อาจจะเรียกไม่ถูกก็เป็นทรงฝักบัวนี่แหละครับ แต่ว่าจะเป็นยาง นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บันทึกไว้เป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆนะครับ เวลาที่เลือกใส่สาย อันเนี้ยเป็นสายทั่วไปนะครับ P4 ใส่กับ PENN Pursuit เบอร์ 3,000 ได้ที่ 100 เมตรพอดี ส่วนสายที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวก็แพ็คใส่กล่องคืนกลับให้ลูกค้าได้เอาไปใช้งานอย่างอื่นอีกต่อไปนะครับ วันนี้เอามาบันทึกไว้เป็นข้อมูลนะครับ กับ PENN Pursuit ตัวนี้เบอร์ 3,000 รุ่นใหม่นะครับ